เท่าที่ผมมู่มาต้องการที่ผมมาอู้โครงการอยู่สามโครงการ ที่เขา ส่งคืนกองทุน สาเหตุที่เขาส่งคืนกองทุนไป เพราะว่าวันนั้นวันที่ห้า เพื่อเอาของมาส่งแล้ว ของก็มาแล้วแต่ว่าเขา สมาชิกเขาบางท่านบางคนไม่ยอมรับของนั้น นะครับ ในเมื่อถ้าหากเป็นที่ไปกองทุนก็บ่สามารถจะดำเนินการได้ ถ้าหากว่ากองทุนจะปล่อยปละละเลยไปก็จะโดนทางบริษัทห้างร้าน ฟ้องร้อง เพราะฉะนั้น โครงการมันมีอยู่สามโครงการ เป็นเงินอยู่ล้าน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบบาท นะครับโครงการตามนี้ ในเมื่อทางเจ้าบ้านบอกเอา ผมก็ทำหนังสือไปถึงกองทุนว่าขอยกเลิก คืนโครงการนั้น เพราะว่าบ่สามารถจะดำเนินการได้เพราะว่าพอเอาแล้วเขาก็บ่สามารถที่ได้เพราะว่าเงินเขาจะมากองไว้ที่มันบ่ถูกตาม ระเบียบกฎเกณฑ์เปิ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากจะเอาใหม่ต้องทำเรื่อง เข้าไปในกองทุน พัฒนาไฟฟ้าทำกรรมหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ทำหนังสือไปถึงกองทุนพัฒนาไฟฟ้า ในวันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่นะครับ พฤษภาที่ผ่านมานี้แล้วทางกองทุนตอบมา ในวันที่สิบหก ว่า รับ โครงการที่เราส่งคืนแล้ว นะครับตามนี้ แล้วก็ถ้าหากว่า เงินนี่ ผมก็ไปเดือดร้อนจากทางร้านค้า จะต้องเอาไปส่งคืนให้ครับ ทางกองทุน พัฒนาไฟฟ้า ผมก็โทรไปแต่ที่ว่าก็จะคืนภายใน สามวันห้าวันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโครงการพวกนี้มันเปิดคืนไปแล้วทางเจ้าบ้านเขาต้องการที่จะเอาโครงการพวกนี้มาก็ต้องทำเรื่องเขาไปใหม่ เพราะว่าโครงการนั้นเป็นการยกเลิกโครงการไปแล้ว ที่ยกเลิกก็เพราะว่าทางสมาชิกเขาหลายๆท่านมาเอา นะครับผมก็ทำตามระเบียบกฎเกณฑ์ตามนี้ นะครับ อันนี้เรื่อง สามโครงการที่ผ่านมา สาเหตุมันเป็นอย่างนี้นะครับ
พวกพ่อแม่พี่น้องแยกไป วันที่เจ็ดเปิดจะขอมือคณะกรรมการพร้อมกับผู้อำนวยการจัดซื้อจัดจ้างมาอู้นะจ๊ะเนาะวันที่สิบห้า เปิดกับวันที่เจ็ดเปิดกับมือคำตอบ อ่าเราที่นี่วันที่สิบห้าเปิดก็ขอในการเอาวันที่ที่ประชุมของคณะกรรมการเปิด วันที่ห้ายอดไปนะจ๊ะเนาะเขาคือเขาก็เอาของเปิดก็เอาของตั้งไว้นี่ เขาก็เอาของเพราะว่าเขาอยากสอบถาม ส่วนเงินที่มันขาดหายไปสอบถามในการจัดซื้อจัดจ้างสอบถามปัญหาที่มันเกิดขึ้น จนวันที่เจ็ดเปิดเอาคณะกรรมการมาชี้แจงแล้วมติที่ประชุมเราจะเนาะเขาว่าจะไหน เราให้เอาของคืนกลับไปแต่เราไม่ยกเลิกโครงการมติใช่ไหมคะ เราไม่ขอคืนโครงการแต่ขอให้มีการจัดซื้อจัดจ้างใหม่ อ่าถ้าในเมื่อว่าจัดซื้อจัดจ้างใหม่ข้าเจ้าก็ได้บอกเนาะว่าถ้าใครซื้อเปิดซื้อคือเขาตามที่ใหม่มาได้เขาก็เอาล้านคืนอะไรอย่างอื่นหรือว่าเอาเงินมาให้หมู่เขาซื้อคนเดียวก็ได้แต่เขาก็หู้แต่เขาอู้ไปเพราะว่า เนี่ยอย่างจะเนี่ยมาได้ในเมื่อเงินมันลอยมาแล้วเราก็ซื้อของมาแล้วอ่ะ โครงการมันใกล้จะสำเร็จถ้าว่านั่นหมู่เขาจางเอาหินเอาปุ๋ยเอาอ่าเขาเอาข้าวโพดไปโครงการสำเร็จเรียบร้อย ถูกต้องส่งไปหากองทุนที่จังหวัดเรียบร้อยว่าคณะกรรมการกองทุนทั้งสองกองทุนได้ดำเนินงานโครงการหนึ่งล้านห้าแสนนี่เรียบร้อย แต่มันก็เป็นจากเขาบอกพอใจในของที่เขาได้รับนะเจ้าเนาะสุดท้ายมานะเจ้าท่านประธานวันที่สิบห้าข้าเจ้ารู้จักจื่อแด้เนาะไอดอน ตัวแทนของคณะกรรมการกองทุนหลอกโลกว่าโทรมาหาข้าเจ้าข้าเจ้ามีคลิปเสียง ข้าเจ้านี่นะเป็นห่วงคณะกรรมการกองทุนบ้านเขาเพราะเปิดโยนขี้มาบอกว่าเปิดซาขี้มาใส่เขาแหม เปิดบอกว่าจะไหนทุกสิ่งทุกอย่างตากองทุนหลอกโลกไฟฟ้าบ่มีส่วนรู้ส่วนเห็นมาได้เป็นคนจัดทำมีหน้าที่คือโยนเงินหนึ่งล้านห้ามามือกับทางกองทุนบ้านเขาเป็นคนจัดทำการใส่ราคาที่ราคาแตกต่างก็คือกองทุนหมู่บ้านเป็นคนทำ การจัดซื้อจัดจ้างร้านค้ากับกองทุนเป็นคนทำเงินที่หายไปหกแสนบาทก็เป็นกองทุนเป็นคนเก็บไป เมื่อหนูถามจำเจ้า ในฐานะลูกศิษย์คุณครูในมติที่ประชุมมันออกผลโทษว่าเราไม่คืนโครงการแล้วอาจารย์ดูคืนเหรอเจ้า นั่นน่ะเจ้าเพราะเขาไม่ได้ต้องการคืนคืนโครงการแล้ววันนี้นะคะพี่ แล้ววันนี้ หัวหน้าสำนักงานพลไอ้ก็พลตำรวจตรีสมพงษ์อ่าคือว่าใจของกอบพ่อแม่พี่น้องถ้าข้าเจ้าผิดแก้ไง เปิดบอกว่าคือไปหาคำตอบทุกอย่างที่กองทุนหมู่บ้าน แล้วกองทุนหมู่บ้านทำเรื่องยื่นมา เขาฮะ แต่เขาตีหนังสือกลับไปบอกว่าการยื่นคืนโครงการมาสมบูรณ์แบบเพราะมามาจากมติที่ประชุม แล้วเงินก็ไม่ได้เอาไปฮื้อเปิดคือแต่เอกสารข้าเจ้าไปข้าเจ้าข้าเจ้ากับมาฮับ เอาแต่หนังสือมาฮือตังกับฮือตังจังล่างฮะเพื่อจะเอาได้ก่อน หนูถึงยอดถามคุณครูว่าสิ่งที่คุณคุณครูทำเพราะอะไรอย่าง เจ้าบ้านตาดำๆว่าใจว่าว่าเอาของนะ เอาแต่ต้องเอาเต็มจำนวนล้านห้ามาใจหายไปจะอีกแล้วคุณครูตอบได้ก็เจ้าคำถามที่ตั้งกองทุนหลักข้าเจ้าถามเนี่ยนี่เจ้าคุณครูคุณครูบอกเคารพสิทธิ์ของพ่อแม่พี่น้องบ้านสปาดตาดำๆนี่เลยค่ะเจ้าตีมติตีประชุมวันนั้นบอกว่าบอกขอคืนโครงการ แต่ขอให้มีการจัดซื้อจัดจ้างใหม่ขอให้เอาของไปคืนเรามีการจัดซื้อจัดจ้างใหม่ ในเมื่อมันเป็นจีคุณครูยังบอกกล้าอู้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านวันนั้นข้าเจ้าก็เชิญมา ขอเชิญให้คุณครูมาอู้ ตัวแทนกับมินี่ไม่ต้องอ้างว่าบ่มีใครอยู่ปีจันแล้วมาเป็นตัวแทนทั้งคอปรตและตัวแทนของกองทุนหมู่บ้านปีก็ยังก็บอกปีก็โง่ก็เห็นอยู่ตั้งวัด ว่ามติในที่ประชุมของชาวบ้านมาได้เรียกร้องเพื่อคืนโครงการ นะเจ้าเนาะ
ต่อไม่ครับเพราะว่าเขาขอยกเลิกที่เปิดตอบมาแล้วเปิดยกเลิกเขาแล้ว เพียงแต่ว่าคือส่งรายงานการประชุมไปเพิ่มมาได้ เปิดตอบไปแล้วรายงานประชุมนี่ก็ต้อง ส่งไปแล้วส่งไปไปแล้ว นะครับอันนี้ผม ถ้าจะถ้าต้องการจะเอาอะไรนี่ มันก็อยู่ที่ของคุณพนายฟ้าเพราะว่าผมนี่ ได้ทำเรื่องยกเลิกโครงการไปแล้ว ผมก็สามารถที่จะเอากลับคืนมาได้ เพราะเปิ้นก็ตอบรับเข้ามาแล้วว่าเปิ้นฮับ ยกเลิกโครงการนี้เพียงแต่เราส่งรายงานการประชุมของคณะกรรมการไปเพิ่มบ้าน นะครับ ก็ผมที่เราผมก็อู้ตามเรื่องตามราวนี้เต็มที่แล้วนะครับถ้าหากว่าใครมีเรื่องอันอื่นที่จะถามไป ก็ไปฟ้องร้องผมฟ้องขึ้นอำเภอและฟ้องผมขึ้นโรงพักผมก็จะไปแก้ตัวที่นั่นเองทีนี้ผมก็ชี้แจงเต็มที่แล้วถ้าหากว่าใครนั้น พอเข้าใจใจรออำเภอรอตำรวจจะมาเริ่มการครับของคุณบ้านผมครับครับขอบคุณมากครับ จะเอาตามนี้ครับ
มาแล้วเอาชัดเจนเลยวันนี้ชัดเจนชัดเจน อธิบายนะจ๊ะนะ สำหรับรายละเอียดตรงนี้ที่เขาไปฟังมานะ ร้านค้าก็มีสิทธิ์ที่จะกำตังไว้ทางกองทุน
ถูกต้อง
กองทุนจะต้องเอามาคืนเจ้าของนี่
ถูกต้อง
จะคืนในลักษณะเป็นเงินสดหรือเช็คจ่ายแล้วทางคณะกรรมการต้องกำไปจ่ายที่กองทุน
ถูกต้อง
แล้วที่นี่การดำเนินงานทางเปิดเนี่ยที่พบเขาพ่อจะบอก พ่อที่จะดำเนินต่อไปตามกระบวนการของทางกฎหมายพ่อที่ถือว่าคุณทุจริตมันต้องมาซอแล้วเต็มเต็มเลย แม่นก็เต็มเต็มเลย เออ มันก็ถูก ร้านค้าเป็นคู่สัญญากับกองทุนหมู่บ้านไม่ได้เป็นคู่สัญญากับกองกองทุนรอบโรงไฟฟ้า คุณทำได้อย่างไร อ่าปีจะแล้วเจ้ารบกวน ชี้แจงกับเถอะ
แต่บอกเลยหันสินค้า เจ้าบอกเลยหันเลยเจ้าจะท่วงตลอดทุกโครงการเลยว่าทำไมเขาถึงมาดูจะคือการทำไมแบบเอา แปดล้านห้ามาเทียบกับราคาตกเป็นยังเซ็นก่อนเจ้าก็ยอมเซ็น แต่เจ้าบอกเลยหันสินค้าเลยแม้แต่เม็ดเงินเจ้าก็บอกให้หัน เจ้าบอกหันเจ้าก็ยอมอ่ะเซ็นไปก่อน เพราะว่าจะเอาเช็คออกแล้วจะเอาเงินออกโอกาสทำแล้ว ใครเทกับเรื่องคณะกรรมการเขาเนี่ยเอาเอกสารมาเลยโดยที่คณะกรรมการไม่ได้ทำโครงการเลยมาจากอบตเลยเจ้าเป็นเม็ดเม็ดนะเดี๋ยวสมมติเจ้าเซ็นอย่างเดียวเลย ที่วันนี้วันนี้ไปตัวเนี่ยเพราะว่าเจ้าก็จะคู่เหมือนกันละว่าเม็ดเงินมันไปไหน ยัดเยียดมือเซ็นเขาก็ต้องเซ็น เขาก็ต้องเซ็น เจ้า มันต้องตั้งเป็นตุ๊กตาเอาไปใส่จากพื้นจากจ้า
ไปเหมาะ
เข้าใจ
ไปเหมาะ
มาได้เป็นตัวแทนไผ่ตอนนี้ในฐานะเป็นคณะกรรมการกองทุนเนาะและฝ่ายจัดซื้อจัดจ้างแต่มาหันสินค้าว่าเคยได้รับสินค้า ไอ้ล้านห้านะเจ้าอาหารแบบเวลที่แกงอะไรนะ อันนี้คำตอบจากนี้เลยอ่ะขอเสียงด้วยนะ
ครับเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยถ้าจะถ้าพ่อแม่พี่น้อง ยังจะดำเนินระบบประปาอยู่ก็จะคืนมือกับชุมชนบ้านสบป่าเนี่ยหนึ่งล้านบาทจะไปทำเนี่ยเอาสมทบเข้าในปีหกแปดไปเลยจากสองล้านสี่เป็นสามล้านสี่เลย แต่คือผมไปทำระบบประปาครับบอกว่ามันมีโครงการทำอยู่แล้ว จะคือไปจนอันเก่าอันติ๊กๆมันทำมาได้ เราจะว่าทำไมพอทำประปาผมบอกว่ามันมีมันมีโครงการอยู่แล้วครับวันที่เก้าเนี่ย ประกาศหาผู้รับจ้างแล้วครับมันมีมันมีโครงการเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ยึดยังจะไปยึดนี่ผมทำอบตมันทำโครงการระบบประปาระบบประปาซึ่งมันมีงบประมาณทำอยู่แล้ว ผมก็ต้องมันมันมีอย่างครับว่ายึดโครงการ ที่พ่อแม่พี่น้องสำรองขึ้นมาเนี่ยคือมันบดีกับคนสมบัติแต่ตกกับที่คนสมบัติเงินของหมู่หนึ่งกับตกกับหมู่หนึ่งเนี่ยไม่ได้เอาไปที่ไหน จะเลือกไปทำข้างคือ คือตกไว้เอาไปข้ามทำโครงการอื่นได้ก็ผมบอกเองทำโครงการอื่นได้ก็นะครับประปามันมีอยู่แล้วมันเป็นต้องทำเนี่ยเราเราชุมชนมันก็เข้าใจว่าทำไมเงินทุกล้านบ่ทำประปาครับมันมีตัวตนดีงบประมาณมันมีอยู่แล้ว
คำตอบที่เปิ้นเฮือเป็นกำไรหกแสนปลายพ่อแม่พี่น้องพอใจก็เจ้า ก็ดูเอาแต่เอาว่ากำไร คุณคือหน่วยงานราชการ แล้วเอาของเขาไปอย่างแต่ยังว่า หนึ่งล้านห้านี่ขอไอายขอสักสามเปอร์เซ็นต์เพื่อกับ แต่อันนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์นี่ เกือบเกินต่อเกิน แล้วถามกำกทบ กรรมการกองทุนหมู่บ้านเจ้ากองทุนหมู่บ้านเงินล้านปัจจัยหน่วยงานที่แสวงหาผลกำไร ผลกำไรหรือว่าข้อแตกต่างจากดอกเบี้ยเงินกู้สิ้นปีคุณต้องเอาตัวนั้นมาเป็น อ่าผลออกปันผลคือสมาชิกแต่อันนี้ถ้าบอกว่าเนี่ยกองทุนหมู่บ้านเอากำไรไปว่ากองทุนหมู่บ้านเพชร เจ็ดหมื่นห้าที่ได้ไปสามโครงการเนี่ย ไปจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่ายหนึ่งเปอร์เซ็นต์อีกสี่เปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่ไหนคุณออกมาอธิบายกัน แม่พี่น้องพอใจก่อน กับโครงการสามโครงการเปิดเอามือเขาของอีเนี่ย ถ้าใครยังจะหับอยู่ยกมือขึ้นกำแล้วเจ้า ถ้าใครมาหับยกมือ เขาจะต้องได้ของหนักกว่านี้ อ้าว อ้าว
ครับครับ ที่สงสัยมันต้องกระลาเพิ่น นะครับครับครับกา ข้อที่ อ๋อเงียบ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  ครับลุงเวทเข้าใจครับเดี๋ยวก่อน วันนี้กาเดี๋ยวเปิ้นเสงถามกันก่อนครับเพื่อความโปร่งใสเนาะเดี๋ยวเนี่ยทุกคนนี้เหมือนลุงเวทใจเย็นก่อนนะครับ
ครับเราจะได้ ดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ เอาเอาอีดีกว่าบ่ครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่ประสงค์จะเอาโครงการเนี่ยครับก็ ขอให้ทางกองทุนหมู่บ้านเปิดทำเรื่องขอยกเลิกโครงการมาครับแล้วก็คืนเงินไปนะ นะครับ
คืนได้แล้วมันก็ต้องเอามาแล้วก็ต้องได้เพิ่มกัน
ก็จะถูกถูกเสียเปรียบก็เพราะเนี่ยแค่คิดแค่โครงการสองโครงการนะโครงการเป็นแสนเป็นแสนอ่ะ เอามาเพิ่มของเขาเห็นคนละเกินใส่กันยังดีดูหารตามนั่นนะ จำนวนเงินตามนั้นซื้อมาตามนั้นราคาตามนั้น
อ่า
เขายังได้ยังได้ของตีแบบสมสมหน้าสมตากับเงินล้านห้าเขาแม่นก็ดอก
แม่นแม่น
อ๋อถ้าใครยังจะยืนยัดที่จะสู้ต่อขอยกมือกำแล้วตลอด
ยกมือ
ถ่ายรูปไว้ด้วยเด้ออ่าใครที่ยังจะเอาต่อบ่ต้องกลัวเจ้าเปิดมันจะเอาเขาเข้าคุกเข้าขอกได้มันเป็นเงินของเขา
เงินประชาชนนะ ยักยอกออกไปไหมแล้วก็ถ้าถ้าจะมีการยกเลิกโครงการจัดซื้อใหม่มันทำได้ มันความผิดสำเร็จแล้ว อ่า นะ ก็ เออ ก็นั่นแหละอันนี้ปัญหาผมก็เลยบอกแล้วปัญหาทุกหมู่บ้านทุกตำบลหัวหน้าสำนักงานท่านนายอำเภอถ้าปัญหามันเกิดให้กรรมการกองทุนแก้ยังไง จะแก้กับชาวบ้านแบบไหนและมันมีทั้งอำเภอนะครับไม่ใช่มีแค่บ้านสบป้าดนะโครงการถ้าชาวบ้านได้รับแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ตรงวัดตามวัตถุประสงค์นะครับบางโครงการก็คืนไปนะแต่เรื่องนี้ในเรื่องที่เรามาร้องเรียนตรงนี้นะครับเรื่องเราเห็นการทุจริตแบบชัดๆเนื่องจากเนื่องจากว่ามีป้ายไวนิลขึ้นมานะฮะผมจะขอป้ายไวนิลขึ้นมาเดิมทีมีห้าแสนแต่ขึ้นมาเป็นล้านห้าแสนนะครับเรายังคาใจตรงนี้เพราะถ้าเป็นอีกหลายๆโครงการถ้าไม่เกี่ยวโครงการล้านห้าจะเป็นจะมีการทุจริตมากน้อยขนาดไหนนะครับจนกระทั่งที่เราไม่สบายใจเนื่องจากว่าประธานคปลต อาจจะมอบหมายให้กองทุนหมู่บ้านสบป้าดซึ่งเอาเงินไปคืนให้สำนักงานกองทุนพัฒนาไฟฟ้าแม่เมาะเนื่องจากว่าชาวบ้านไม่ได้ขอคืนโครงการแต่อย่างใดนะครับ
แล้วก็วันที่เห็นบอกว่ามีการนำสินค้าหรือว่าวัตวัตถุดิบที่ตามโครงการนำมาให้ชาวบ้านตรงนั้นก็ไม่ครบด้วย
ไม่ครบเนื่องจากซื้อมาเพียง ประมาณ ห้าแสน บาทแต่มันหายไปจำนวนหนึ่งล้านบาทซึ่งไม่ได้ซื้อของมาเลย
ค่ะ
หลังจากชาวบ้านโวยวายชาวบ้านไม่รับของก็ส่งของคืนกลับไปกลับไปชาวบ้านก็ไม่รับของแต่สรุปแล้วชาวบ้านไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ขอคืน
ไม่ได้คืนโครงการแต่อย่างใดจนกระทั่งไปยื่นหนังสือต่อนายอำเภอมี หัวหน้าสำนักงานกองทุน มาชี้แจงว่าจะรับเรื่องนี้ไป ไปดำเนินการแต่เรื่องก็เงียบหายไป ครับ
เพราะฉะนั้นโครงการนั้นก็คือหยุด ณ ตรงนั้นเลย
หยุดนัดนั้นเลยนะครับชาวบ้านก็ไม่ได้อะไรเลย
อา แล้วเคยมีเงินส่วนต่าง แล้วก็เอามาคืนให้กับชาวบ้าน ชาวบ้านรับส่วนนี้ไปด้วย
อันนั้นมันเป็นโครงการปลาดุกนะเมื่อปีหกหกนะครับโดยมีนางขวัญตาบุญมาเทพเขาเป็นประธานกองทุนเขาบอกว่าการที่เอาเอาอาหารปลามาให้เหลือพันปลามาให้โดยไม่ครบจำนวนนะครับแล้วก็แล้วก็เขาสอบถามว่าการซื้อสินค้าวัสดุสิ่งของต่างๆทำไมซื้อถึงเกินราคาเขาไปถามเรื่องของราคาปุ๋ยเรื่องถามสอบถามเรื่องพาณิชย์จังหวัด
ค่ะ ค่ะ อา ๆ อืม ค่ะ
พาณิชย์จังหวัดราคามันเท่านี้แต่ว่าในประธานกองทุนหรือร้านค้าที่มารับส่งของเขาใส่ตั้งราคาสูงไว้มากเกินไปจนกระทั่งประธานกลุ่มกลุ่มอาชีพโวยวายขึ้นมาเขาก็เอาเงินส่วนที่เขาหักไว้เอามาคืนให้กับราษฎรจำนวนเจ็ดสิบกว่าราย
อืม อืม
ก็เนื่องจากว่าคือตอนนี้เราตรวจตรวจสอบพบว่าประธานคปลตเขาอยู่เบื้องหลังแล้วเขาให้ให้ร้านค้าของเครือญาติเนี่ยเอาสินค้ามาส่งหลังจากราษฎรบ้านศพป้าดหมู่หนึ่งโวยวายขึ้นมา
ค่ะ
เขาก็รู้ว่าเขามีความผิดเขาก็เลยรวบรวมเงินมอบให้กรรมการกองทุนหมู่บ้านศพป้าดเอาไปคืนสำนักงานกองทุนจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนบาทตามใบเสร็จที่เราแนบส่งปปชไปนะ
ค่ะ
ที่เราแจ้งความไป
ค่ะ แต่
เป็นความผิดที่สำเร็จแล้วครับสำเร็จแล้วเราถึงไปแจ้งความดำเนินคดีแต่เรายังไม่ได้ตอนนี้เรากำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเตรียมให้ทนายยื่นฟ้องศาลต่อไปเกี่ยวกับคดีนี้
ค่ะ แล้ว
คือสำหรับคดีที่มีเราตรวจพบว่าเราตรวจพบว่าเรามีพยานหลักฐานที่ชัดเจน
ค่ะ
อย่างคดีเกี่ยวกับโครงการปลาดุกโครงการปุ๋ยข้าวข้าวโพดโครงการสวนหลังบ้าน
อืม
นะครับหลายโครงการที่เราระบุไปยังคณะกำกับกิจการงานที่เราให้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพนักงานสอบสวนมีคือมีภาพถ่ายมีคลิปเสียงมีการมีพยานหลักฐานครบมีการรับเงินส่วนต่างมีคลิปเสียงการเรียกร้องขอรับเงิน
คือมีพยานหลักฐานครบ
สามหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน บาทต่อละโครงการแต่โครงการต่างๆก็มีการให้ให้เจ้าหน้าที่เป็นคนเขียนและมีว่าจ้างอยู่ตลอดเวลามันมีมันมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนถ้าไม่มีพยานหลักฐานเราจะไม่ฟ้องและจะไม่ดำเนินคดีแต่อย่างใดเลยนะครับอยากให้เป็นคดีตัวอย่างของอำเภอแม่เมาะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และก็ผมมีความเชื่อมั่นว่าตัวแทนในนามภาคประชาชนก็จะมีการเดินหน้าสุดซอยเพื่อตรวจสอบกองทุนดำเนินคดีผู้กระทำความผิดอย่างต่อเนื่องและต่อไปให้กับชาวอำเภอเมาะและจังหวัดลำปาง